ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวดำ ทำอย่างไรให้นุ่ม นุ่มจริงๆ อันนี้ก็เราปนข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ1ส่วน ข้าวเหนียวขาว2ส่วนนะคะ ก่อนอื่นเราข้าวเหนียวดำเนี่ยไปต้ม ตั้งน้ำร้อนต้ม ให้เดือด คนไปคนมา10นาทีเราวางทิ้งไว้ จากนั้นมาแช่ปนกับข้าวเหนียว ขาว นะ หลังจากที่เย็นแล้วนะคะ มาแช่ปนรวมทั้งน้ำที่เราต้มดำๆด้วยค้างคืน สีข้าวเหนียวขาวก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ดำเหมือนกันหมดเลย แล้วเราก็มานึ่งปกติ นะ ความนุ่มมันมีมากๆเลยค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ นุ่มแน่นอนค่ะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวดำปนข้าวเหนียวขาวค่ะ ดีสุดๆเลย ลองทำกันดูนะคะ ฝากค่ะ แชร์